แลนนี่นี่ของเราจึงเอากิจวัตรมาเปลี่ยนอารมณ์เรียกว่าใช้ปัญญาให้เป็นอย่างที่นี่เราจะให้รู้จักปัญญารู้จักสมาธิรู้จักศีลเอาออกมาใช้เหมือนกับเป็นวัตถุวัตถุเนี่ยอย่างเช่นโทรศัพท์เราจะเอามาติดต่อทำธุรกิจแล้วก็ติดต่อ ปัญญาเนี่ยเราจะออกมาใช้เหมือนกับโทรศัพท์ได้ไหมละ่ะต้องการที่จะโทรศัพท์แล้วก็เอาโทรศัพท์ออกมาเราต้องการที่จะใช้ปัญญาเราก็หยิบมาใช้เหมือนกับโทรศัพท์เพราะปัญญามันเป็นนามธรรมนี่จะออกมาเป็นรูปธรรมได้ไงในอย่างที่นี่ของเราจะเน้นเรื่องศีลสมาธิปัญญาเอามาใช้ในชีวิตประจําวันให้ได้ปัญญาเนี่ยมันจะใช้แก้ปัญหาถ้า ปัญญามันมีกำลังอ่ะมันจะเข้าถึงทุกปัญหาเหมือนกันผนังลงฉันข้างในที่เขียนเอาไว้ดินน้ำลมไปอ่ะนิ่งดังภูผาแก้ปัญหาดังกระแสน้ำติดตามดังลมติ้นและทมดังไฟตัวนี้คือดินน้ำลมไปนั่นเองเราออกเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้เนี่ยเหมือนกับที่อันมาพยายามจะสื่อเรื่องศีล สมาธิปัญญาเนี่ยเราจะสื่อเพื่อเอามาใช้ในชีวิตประจำวันให้มันเป็นรูปประธรรมไม่ได้รักษาศีแลแล้วให้มันทำหน้าที่ของมันให้ได้ญญนนามมาทำสมาธิแล้วให้มันทําหน้าที่ของมันให้ได้ปัญญาม<า>ันเป็นนามธรรมเนี่ยให้มันทําหน้าที่ของมันให้ได้นี่คือประโยชน์ของการมาวัาด ทองฟังลูกนิมิตศรัทธาวัดป่าวะชีระบันพชงโมบุรียี่สิบเจ็ดทันวาคมสองห้าหกแปดคำปีถึงหนึ่งมกราคมสองห้าหก เป็นเย็นให้พอรอให้ได้การเดินทางสู่ความสุขไม่ไกลเกิน